มีคำถามนะคะ น้ำยา A-Treat สามารถล้างคราบฟิล์มปูนนะคะ บนกระเบื้องห้องน้ำได้หรือไม่ค่ะคำตอบนะคะ ได้อย่างแน่นอนนะคะ น้ำยา A-Treat สามารถล้างได้นะคะ ทั้งคราบปูน คราบหินปูน และคราบตะกันน้ำนะคะ บนกระเบื้องห้องน้ำได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นนะคะ หรือกระเบื้องผนังนะคะ หรือแม้แต่กระเบื้องในห้องอาบน้ำนะคะ น้ำยา A-Treat ตัวนี้นะคะ ก็สามารถจัดการได้หมดเลยค่ะทำให้กระเบื้องห้องน้ำของคุณนะคะ กลับมาดูสะอาดเงางาม ดูใหม่อีกครั้งค่ะ วิธีการใช้ก็ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่ใช้แปรงทาสีนะคะ ชุบน้ำยานะคะ แล้วก็ปาดบนพื้นผิวที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ใช้น้ำล้างตาม แค่นี้ก็ง่าย ๆค่ะ ได้พื้นผิวใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ สนใจน้ำยา A-Treat ตัวนี้นะคะ ติดต่อเราอโยธยาได้เลยค่ะ